อ่ะหมุนหมุนแขนอยู่ไหนถูกแล้วถูกแล้วเอาแขนออกมาแขนอยู่ไหน <laughs> แขนแขนแขนอยู่ไหนนอถูกแล้วลูกถูกแล้วครับมาถูกแล้วอีกครั้งนึงแขนอีกครั้งนึงอยู่ไหนลูกอยู่ฟังนี่ไงนี่ฟังนี่ไงเก่งๆนี่นะเนี่ยเนี่ยนี่เฮ้ยเยี่ยมดึงแขนดึงเสื้อลงดีๆบายบายกล้องบายบายกล้องบายบาย